แม่ทำไปจนถึงจนกว่าจนกว่านั่นล่ะเนาะค่ะเนาะแต่คุณแม่วงเดือนก็ขึ้นคือกัน คุณแม่วงเดือนนี่พันอีหยังแล้วค่ะ มีเมียแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ สาวอีปึกไหม สาวปึกได้ผัวฝรั่งมันว่าค่ะแล้วสโลแกนของเราเนาะค่ะเนาะพี่บุรันก็เก่งนะแม่ อืมเขาเหมือนกันค่ะ แล้วก็อ่าพี่ดวงจันทร์บอกคิดฮอดอยู่เด้อทุกคนว่าสันเนาะอ่าขอแนะนำพี่น้อยกับคุณแม่วงเดือนพี่บุรันสันมาเอลไอ แอะแอะเลยแอะแอะเลยเมาทั้งเค้ก <laughs> แท็กเข้ามาหาจ๋าบอกสาวจ๋าพี่ไปไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่าขอบคุณมากเด้อค่ะเด้อมือนี้ขอโทษขออภัยเพียแต่เจ๊ปุกจ๋าก็ยังไม่ได้เข้าไปหาเนาะค่ะเนาะอืมสำหรับคุณยายมีสายวันนี้จ๋า ไม่ได้เข้าไปอ่าจิบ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 เราเลือดนักสู้บอก ขอบคุณค่ะจริงแม่สู้ๆฮ่าเลือดนักสู้ขอบคุณแม่แย้มีสายด้วย สวัสดีจ้าคุณแม่บุญหลาราชบันเทาบอกสวัสดีค่ะ คุณแม่เนาะค่ะเนาะ น่ารักจะจำได้ค่ะสวัสดีเรียงแม่เด้อบอกคุณเพียงแม่วงเดือน บอกทักทายสวัสดีรอบห้องจ้าพี่บุรันทักทายสวัสดีค่ะ คุณธนากรด้วยจ้าเนาะทักทายแบบอย่างไรเขามาทักทายจ๋าสักคำสองคำเด้อค่ะเด้อจ๋าจะได้จ๋าจะได้ล่าลงหานแล้วล่ะค่ะเนาะจ๋าถึงเวลาของจ๋าต้องเดินเนาะสำหรับพี่น้อยคุณธนาธรบอกอยู่ร้านส้มตำอ่า ไอล่มมาม่าจันเอาตี้มาและบ่โอ้ยเด้อคันกินข้าวบ่ไปถ้ามีปาร์ตี้สิไปอยู่ <laughs> โอเคโอเคจ้าเดี๋ยวบ่บ่แน่ยังมื้อเช้าสิแวะเวียนไปหาเนาะค่ะเนาะสิเข้าไปอยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรักนี่ คุณแม่วงเดือนบอกน้องจ๋าขอตัวเด้อจ้าบอกเดินทางปลอดภัยค่ะแม่หาเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ดีดมาซ้ำแล้วก็จ๋าก็ไม่ได้ไม่ใช่โทรศัพท์ด้วยจ้าเนาะขอโทษขออภัยค่ะ คุณยายสายไว้อย่างไรโทษขออภัยพี่ๆด้วยเพราะว่าจ๋ามีธุระจริงๆค่ะบ่สามารถเข้าไปได้ถ้ามือนี้สิเข้าไปเด้อค่ะเด้ออ่าพร้อมค่ะ พร้อมกายพร้อมทุกอย่างน้องหานคือกันค่ะน้องหานหรือสกุลนี่แหละเนาะบอกสวัสดีค่ะพี่สาวสัน พี่น้อยบอกแซ่บคือกันขอบคุณค่ะอ่าพี่วิมลรัตน์บอกเจ๊ปุกทักทายนะคะเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ทักทายกันโหลดเด้อจะเด้อสำหรับจากะ มีเมียแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คุยกับลูกๆหลานๆเล่นๆไปแล้วพี่น้อยเป็นยังไงแย่เป็นยังไงแน่ ขอบคุณค่ะ นี่แม่วงเดือนก็อยู่กับจ๋าอยู่เนี่ยนะคะเอเอเล่สายลมมันอ่อนแอสายลมมันอ่อนแอ <laughs> เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะเด้อจะน้อยจะมากจ๋าก็จะพยายามอยู่ให้ได้ถึงเขากับยังเอ่ยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเฮ็ดให้จ๋าเว้าได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่เว้าผู้เดียวจ๋าก็เว้าบ่ออกเด้อืมรอไปนะแม่เนาะอยู่น้ำกันเด้อแม่เด้ออืมค่อยๆไปค่อยๆมากกันแล้วกัน คุณแม่วงเดือนทักทายสวัสดีค่ะ คุณคุณบัวนี่ยังไงก็ต้องรักอยู่แล้วเนาะรักต้องรักให้ตลอดใช่ไหมแม่แยม เออขอบคุณมากค่ะ ที่แม่แย้มมาเป็นกำลังใจให้ลูกเนาะขอบใช่ไหมคุณยายสาย คุณยายสายใจดีเฉพาะจ๋าหรือว่าใจดีกับทุกคนเนี่ย ถ้าใจดีกับทุกคนนี่จ๋าจะอิจฉามีคุณยายมีสายบอกสวัสดีจ้านะคะเนาะ จ๋าจะเกรงใจดีหรือจ๋าจะดีใจดีกับแบบคุณยายมีสายเนาะค่ะเนาะเนาะมื้อนี้สาวจ๋าบ่ได้ไปหาไผเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนค่ะเพราะว่าจ๋าไปงานมาเนาะค่ะเนาะไม่ได้ไปหาใครเลยพี่น้องค่ะอาจจะเป็นไรค่ะเนาะแวะเวียนมาอ่าถ้าอยู่ในบริษัทนี่จังมือนึงก็ต้องเจอกันเนาะค่ะเนาะแม่แม่นบ่แม่จ๋าเว้าถือบ่ผู้บ่าวค่ะผู้บ่าวเพิ่นเป็น อ่าผู้มั่งมีสีสุขแล้วเนาะค่ะเนาะอืมขอบคุณนะคะเป็นจังไดทั้งพุ่นเป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะคุยกับลูกๆหลานๆเล่นๆไปแล้วพี่น้อยเป็นจังไดแย่เป็นจังไดแน่ ขอบคุณค่ะนี่แม่วงเดือนก็อยู่กับจ๋าอยู่เนี่ยนะคะผมขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้ออายเด้อเด้อจ๋าก็สิเข้าไปหาคือเก่าค่ะจ๋าไปหาแน่นอนเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอเอ่อถ้าเขามาแล้วถ้ายังไว้มันก็สิขึ้นโปรไฟล์หาจ๋าทันทีเด้อพี่น้องเด้อขึ้นโปรไฟล์หาจ๋าทันทีค่ะเนาะอืมแต่ก็ไม่บอกต้องเพื่อนเรากำลังรับชมอยู่บอกสาวจ๋าเรียกอีกเร็วชอบชอบเนาะค่ะเนาะสไตล์สไตล์อ่าคุณอ่านะ แล้วก็อ่าพี่บุรันแล้วก็พี่บุญยังแล้วก็คุณธนกรเนาะค่ะเนาะบ่าวบ่าวบ่าวรุ่นน้องเนาะค่ะ <laughs> ผู้บ่าวรุ่นน้องอืมหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะสวัสดีค่ะแม่ยินดีต้อนรับนะคะคุณยายมีสายดีพร้อมบอกทักทายสวัสดีจ้า คุณพี่มนรัตน์เจ๊ปูบอกพี่แม่วงเดือนหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กหัวเราะน้ำตาแตกน้ำตาแตนในแม่คอยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ้ยน่ารักเดินกับถอยหลังเนาะค่ะเนาะถอยหลังไปตอบคอมเมนต์เนาะอ่าครบแล้ว หนึ่งสามห้าสันโอ้โหเอเอเล่ซ้ายลมมันอ่อนแอซ้ายลมมันอ่อนแอ <laughs> เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะเด้อจะน้อยจะมากจ้าก็จะพยายามอยู่ให้ได้ถึงคนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ นี่ <laughs> อ่าอยากเจอคนจริงใจเนาะค่ะเนาะยังกระมวลเลิศเป็นกำลังใจให้จ้ามาตลอดเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้จ้ามาตลอดจ้าสิใส่อันนี้หรือใส่นี่ดีแม่ <laughs> เดินกับถอยหลังเนาะค่ะเนาะถอยหลังไปตอบคอมเมนต์เนาะอ่าครบแล้ว หนึ่งสามห้าสันโอ้โหไปนะจ๊ะเจ๊ปูกเจ๊ปูกต้องลงคลิปกินน้ำหมูทะนั่นแหละค่ะลงไปโหลดเนาะค่ะเนาะคุณยายมีสายบอกมีมีอะไรก็ลงไปโหลดก่อนแต่จริงๆคุณยายมีคุณยายสายจะเป็นคนดูเวลาให้จ๋าตลอดนะจ๋าจ๋าถึงแล้วจ๋าวันนี้ถึงแล้วยังล่ะแม่แม่ถึงแล้วยังค่ะคุณยายค่ะห้ามแก่เนาะเจ๊ปูบอกว่าให้ลูกปลูกมาใช่ไหมแล้วใช่ไหมใช่ไหมสีแดงๆเนาะค่ะเนาะดอกกุหลาบสีชมพู หลายๆคนนะคะที่ค่อยสนับสนุนกันไปจูงกันแค้นกันไปนะแม่เนาะจ้าก็จะเป็นสาระจ้าคือสิบอกว่าเป็นดอกแม่ดีนะคะว่าซั่นค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทองพี่ทองดีว่าอย่างไรพี่พี่มนรัตน์วันนี้พี่ไม่ได้ไปทำงานมาหายเนาะค่ะเนาะจากกระถาเวลาคือกันค่ะจากก็เลยได้ขึ้นตลอดแล้วล่ะค่ะจนกว่านั่นแหละจนกว่าจนกว่าเลยเนาะค่ะเนาะอันทะเนาะค่ะเนาะขอบคุณจ้าสวยก็สวยเนาะค่ะเนาะเจอตัวจริงแล้วจะวิ่งหนีไม่ทันนะจ้าเนาะค่ะเนาะพี่วิมลรัตน์ทักทายสวัสดีเหลือเวลาสักกี่นาทีเชียว นี่อีกไม่นานแล้วล่ะค่ะในสี่สิบแปดนาทีก็เหลืออีกสิบกว่านาทีทำงานหนักเลยเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เช้าฮอดค่ำสามสี่โมงกลับมาจ้าจังเข้าห้องได้สวัสดีจ้าเพื่อนๆรอบห้องว่าสั่นขอบคุณมากค่ะเจ๊ปูขาเนาะค่ะเนาะอืมเรียกว่าไม่ต้องเดือนด้วยย่องเนาะอยู่ที่ระยองกะย้อนนะแม่น้ำทะเลสวยๆเนาะส่วนพี่น้อยก็คนอุดรจ้าเนาะค่ะเนาะคนบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะส่วนพี่บุราเนาะสำหรับพี่น้อยคุณธนาธรบอกอยู่ร้านส้มตำอ่า ไอล่มมาม่าสั่นเอาตี้มาและบ่โอ้ส่วนเจ๊ปูบอกว่าเจ๊ปุกจะอยู่บริษัทนี้จนเจ๊ปุกอ่าไปไหนไม่ได้ <laughs> เจ๊ปุกบอกเจ๊ปุกเนาะค่ะเนาะแม่กินข้าวแรงกับอีหยังค่ะกินข้าวแรงกับอะไรวันนี้เนาะค่ะเนาะอืม อ่าส่วนจ๋ามื้อนี้ท่านได้กินอยู่แม่เอออืมรอไปนะแม่เนาะอยู่น้ำกันเด้อแม่เด้ออืมค่อยๆไปค่อยๆมากกันแล้วกันคุณแม่วงเดือนทักทายสวัสดีค่ะคุณคุณบุแอมสิริของยุทธเนาะค่ะเนาะแล้วก็เจ๊ปุกคุณยายคุณแม่บุญหลายโอ้หลายท่านเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้จ้าพี่นวลมณีบอกได้ยินเสียง อ๋อเฮียนเฮียนบ้านเฮียแคนบ่อ๋อเอียแคนโอเคโอเคอยู่หันแม่นบ่เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะแวะเวียนกันเข้ามาค่ะเนาะ <laughs> จากกับปะปะโบเนาะพี่น้องค่ะร้องเพลงไปร้องเพลงไปทำงานไปสวัสดีนะคะวสันค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทองพี่ทองดีว่าอย่างไรพี่พี่มนรัตน์วันนี้พี่ไม่ได้ไปทำงานมาผมขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้ออายเด้อเด้อจาก็สิเข้าไปหาคือเก่าค่ะจะไปหาแน่นอนเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้จ๋าก็ขออ่าพี่ดวงจันทร์บอกว่าคุณน้อยปัญญาระสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักอ่าคุณธนกรบอกว่ากินกินข้าวก้อนได้ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณพี่นงยาวขอบคุณพี่ทองดีขอบคุณคุณยายมีสายขอบคุณแม่บีเนาะค่ะเนาะอ่าแม่บุญมีแพทย์ชาคุณแม่ก็ต้องหาผู้ชายมาหาหนุ่มๆมาร้องเพลงคู่ก่อนขึ้นให้หน่อยเอาพี่ทองดีเป็นผู้ชายก็แล้วกันอ่าเดี๋ยวจะเป็นผู้หญิงให้อ้าวร้องมาร้องมาคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้อยแม่บ้องเดือนพี่บูรันแล้วก็คุณธนกรเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อ่าแม่บุญยั่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะได้ไหม กระซิบที่หู สะเทือนถึงใจ ยังจำไว้หรือตัวเองใหม่เมคเมคเวลาจ๋าใหม่เลยว่าจ๋าจะขึ้นยังไงแล้วจ๋าจะเข้าไปหาพี่น้องจ๋ายังไง สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะเขาไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะคลิปของแม่โฆษณาเยอะด้วย ขอบคุณมากนะคะแม่เนาะขอบคุณพี่บูรันด้วยอ่าขอโทษพี่บูรันด้วยเด้ออ่าคุณยายมีสายยังสอนจ๋าอยู่เมื่อวานนี้บอกว่าน้องจ๋าต้องอัดคลิปยาวเยอะๆเนาะค่ะเนาะอืมคุณยายบอกแม่แย้มบอกทักทายสวัสดีจ้าเจ๊ปลูกด้วยจ้าเนาะส่วนพี่วิมลอ๋อเฮียนเฮียนบ้านเฮียแคนบ่อ๋อเอียแคนโอเคโอเคอยู่หันแม่นบ่เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขากับหยังเอ่ยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ลูก